ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ หนูน้อยสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกันเหมือนเดิมนะคะกับแนวทางเลขฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตรงกับวันเสาร์นะคะ เรามาดูแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยนะคะ หลังจากที่เขาหลุดไปสองมือเนาะจ๊ะเนาะ กะได้กลับมาแล้วเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะจ๊ะ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้เนาะจ๊ะเนาะ กะมาเบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะจ๊ะ เลขฮานอยผลของเมื่อวานเนาะจ้ะ รอบพิเศษข้างบนออกเจ็ดสี่แปดข้างล่างเจ็ดสี่เนาะจ้ะ มาแตกสามตัวอีหลีเนาะจ้ะเนาะ เจ็ดสี่แปด เลขในตารางแตกรอบพิเศษเนาะจ้ะเนาะ เจ็ดสี่แปด เข้าที่ชุดกันเนาะจ้ะ แปดสี่ เข้าที่ชุดเจาะ เจ็ดสี่ เข้าที่ชุดเด่นเนาะจ้ะ แต่แอดบ่ได้เจาะให้เนาะจ้ะเนาะ รอบ วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะ เจ็ดหก หกเจ็ด ตกกลับเนาะจ้ะ เข้าที่เด่นรองเนาะจ้ะ หกเจ็ด เข้าที่ชุดเด่นเนาะจ้ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ เอฟ ซี หนูน้อยก็อย่าเพิ่งหายไปไสเด้อจ้ะเด้อ ตัวเลขกะมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเด้อจ้า เลขเด่นในตารางมื้อนี้เนาะจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด นะคะ เลขเด่นในตารางนะคะ เด่นหนึ่งรองสองนะคะ มื้อนี้แอดหนูน้อยสิมีชุดงบหน่อยให้นำเลยจ้า มื้อนี้ชุดงบหน่อยบ่หลายเนาะจ้าเนาะ แอดหนูน้อยพยายามคัดออกมาให้แล้วเนาะจ้าเนาะ ชุดงบหน่อยแอดหนูน้อยสิบ่หลายคือเก่า คัดออกมาจากชุดเต็ม ชุดเด่นชุดกัน มาเป็นชุดงบหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ชุดเด่นก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสาม สองสี่ สองเจ็ด สองแปด นะคะ ต่อที่ชุดกันนะคะ สามสี่ สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็เจ็ดแปดนะคะ ชุดกันนะคะ ขีดเส้นใต้นี่คือโตเจาะนะจ๊ะ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดนะคะ ชุดงบหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ชุดงบหน่อยเอาแค่นี้พอเนาะจ้ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เล่นแค่พอสนุกนะคะ ห้าบาทสิบบาทนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ